ชุมชนแห่งนี้น่าค้นหาแล้วเนี่ย
อันนี้สละ อันนี้อินทรี
สดๆกันเลยทีเดียว สดไม่สดก็ดูเอานะครับ
เดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวหนูมาซื้อใหม่
มาน้ำตัวใหญ่มากต้มยำทะเลมาแล้วห่อหมกทะเลนะครับ เดินทางเข้าสู่บ้านบางเบ้า เข้าสู่บ้านบางเบ้าชุมชนสุดท้ายบนเกาะนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านชาวประมงบ้านบางเบ้า
ครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
สดใสสด
ชุมชนชาวประมง ครับก็จะมีค่าบริการจอดรถนะครับ จอดรถกันก่อน สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะช้าง ชุมชนชาวประมงหมู่บ้านสุดท้ายที่เกาะช้างบ้านบางเบ้ามาทักทายครัวคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้า
ครับ
ตอนนี้เรามาแอวบ้านบางเบ้าเนาะ เป็นชุมชนชาวประมงเนาะ อยู่บนเกาะช้างเลยค่ะ
ครับ คือลัดเลาะกันมาตามชายฝั่งก็จะมาสุดเส้นทางกันตรงนี้นะครับ
เจริญแล้วนะ
มีร้านสะดวกซื้อมีตู้ เอ ที เอ็ม ครับ แต่ว่าก็เข้ามาลึกกันใช้ได้แล้วนะครับ ก็มาเดินชมกันนิดนึงนะครับ เป็นการมาครั้งแรกของพวกเรานะ ก็จะมีของขายที่ระลึกต่างๆ มีเปลือกหอยนะครับเนี่ย
โมบาย
ครับ
เราต้องไปหาข้าวกินก่อน
อ่าใช่ ยามเช้านี้นะครับ โอ้ มีทุเรียนด้วย โอ้เหนียว เหนียวเหนียว
เหมียว
ครับ
เหมียวชอบนอนอย่างเดียว
ครับ ข้างในนี้ก็มีร้านค้าหลายร้านนะครับ ขนมเบื้องบางเบ้านะ
เรากินข้าวแล้วได้ออกมาซื้อ
ขนมบ้าบินนะครับ เดินลัดเลาะกันดูก่อนนะครับ เติมพลังก่อนนะ ยามเช้านี้นะครับ น่าจะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะ
จะเงียบๆเหงาๆนะ
ครับ เมื่อกี้สอบถามชาวบ้านบอกว่าเดินไปอีกประมาณหกร้อยเมตรจะเจอประภาคารใช่ไหมครับ
ค่ะ
ร้านค้าทั่วไปนะครับ วิถีชาวเลนะ โอ้ แกะสลักไม้สวยมากเลย
อืมเนาะ
ครับ สวยเลย
ลูกโตกับพี่ตุ๊กแก
โอ้ตัวโตมาก ซื้อไหม <laughs> ซื้อไปหลอกเด็กๆอืม
เดี๋ยวจะหลอกเรา เราเคยเห็นเนาะ
ตั๊กแตน ตั๊กแตนกิ่งไม้เลยนะ
อืม
อืมสวยนะเนี่ย มีตะขาบด้วยตะขาบสตาร์ฟไว้ ครับ
เบียร์ ซื้อที่ตอนนี้ก็ได้แล้ว
จักรจันทร์ โอ้สวย นะครับ
เดี๋ยวไปสาวเนาะไม่แพง
อ๋อ เอาไว้ฝึกว่ายน้ำนะครับครูเขายังต้องฝึกนะยิ่งมาทะเลบ่อยๆด้วย ลัดเลาะกันมาไกลใช้ได้นะครับ
ค่ะ
โอ้ฝั่งนี้สวยเดินไปได้ไหมเนี่ย
น่าจะคงใช้ได้
เดินได้ไหม <laughs> ดูดูสะพาน เดี๋ยวแป๊บนึงได้ได้ครับได้เดี๋ยวไปที่ขอข้ามไปนิดนึงนะแล้วก็หล่นลงไปเลยอ้าว โอ้ตรงนี้สวยนะเนี่ย ครับ โอ้โห มีเรือของชาวบ้านด้วยนะครับ โอ้ชุมชนแห่งนี้น่าค้นหานะเนี่ย ครับ มีปลาห้อยแถวนี้ด้วย น่าจะปลาสละหรือเปล่านะ
คล้ายๆเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับปลาสละจริงๆด้วย
อ๋อปลาสละ มีที่เขาขายหอยนางรมด้วยนะ
ครับ
ใช่ อันนี้สละ
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
อันนี้อินทรี
อ๋ออินทรีจะตัวยาวๆนะครับ
ใช่ทรงยาว
โอ้
อ๋อมีข้างในนู่นอีกครับ โอ้โหปลาสละกับปลาอินทรีไซส์ใหญ่มากเลยครับขอบคุณมากครับ
เป็นปลาเค็มนะค่ะ
ครับ
หอยนางรมกะปิ
หอยนางรมเจ้าเก่าชุดละหนึ่งร้อยบาท
ใช่
มีหอยนางรมด้วย
เจ็ดแปดปีแล้วอ่ะ
โอ้
ครับโอ้
ขายเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ
เนี่ยคุณยังสนใจอะไรบ้างครับ
เสื้อแสน
ครับ
อ้าวหิว
ลุงอ่ะเขาเอาบุหรี่ไปซองอ่ะเขาเอาตังค์ไปไหน
เอามาอยากกินอ่ะ
เอาไหมคะ สิบบาทจ้ะพี่
เยอะ เกี๊ยวทอดน่ากินมาก
อยากกินอันนี้ไส้อะไรคะ
มีไข่นกกระทากับเป็นฮอทดอกค่ะ
เออเบียร์ชอบกินฮอทดอก
เอาฮอทดอกแล้วกันนะ
เอาอันนี้สองอันนี้สองได้จ้ะ
ครับ
ดูข้างในเป็นภาษาของที่ระลึก
โอ้นี่คือโซนอุปกรณ์ตกปลานะครับ โอ้โซนนี้กะปิเยอะเหมือนกันนะครับกะปิเกาะช้าง หนึ่งร้อยบาท หิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แม่น น่าจะร้อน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 
ครับ
หนุนน้องเขาเงียบเหงามาก อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ครับ กินดีๆเดี๋ยวเลอะปาก
อืม
อืม โอ้ทุกอย่างห้าสิบบาท โอ้โซนนี้เป็นโซนเข้าที่พักครับสวยดีครับ ป้ายแนวมากเลยประตูก็แนวนะครับ เรือนไทยซีฟู้ด ร้านอาหารทะเลนะครับ
เห็นวิว
อ๋อ มีวิว ทะเลอยู่ฝั่งนู่น
ของทะเลสดๆนะ
ครับ นี่คือ
เป็นเป็นแล้วนั่นน่ะ
เมนูต่างๆนะครับ
เรือ ปูเป็นหอยนางรม
ปูนะครับ มีหอยนางรมโอ้โห สดๆกันเลยทีเดียว
ที่พักก็มีนะคะ
ครับ
ตรงนี้เรามาพักที่หาดที่นี่เนาะไอ้เนาะหมู่บ้านนี้เนาะ เห็นวิวทะเลจะเป็นอีกวิวนึง
ครับ
ย้ายไปเป็นแบบ คนละแบบ
โอ้โห หอยตัวใหญ่มาก
สดไม่สดนะ
ครับ
ดิ้นดิ้นเลยจ้า แมงดาอันนี้ก็ดิ้น
นี่ครับ มีแมงดาด้วยครับ
แบบแห้งก็มี
ส่วนของแห้งนะครับ ดูต่อครับ มีบริการดำน้ำดูปะการัง แต่ช่วงนี้พายุเข้านะครับ
เนี่ยปลาหมึกตัวใหญ่มาก
ครับ
พอดี นี่ก็เป็นอะไรผัดไทยก็น่ากินนะ
ครับโอ้
เอาผัดไทย
สู่แม่ในเจ้าเก่าผัดไทยกุ้งสดนะครับ
โอ้
เดี๋ยวลอง
ค่ะขอเดินดูแป๊บนึง
มาดูว่าเราจะกินกันร้านไหนนะครับ มีหลายร้านเหมือนกันนะครับ
ปลาหมึกตัวย้อยอร่อยเนาะ
ปลาอินทรีปลาหมึก
เดี๋ยว สักแสนนะ
ไหนโอ้โหตัวใหญ่เนาะ ครับ หอยนางรมชุดละหนึ่งร้อย
อ๋อร้านนั่งยิ้มอยู่ฝั่งนี้ สนใจไหมจ๊ะ
ครับ
นี่จะเป็นวิว ย่างสดๆ
หมึกย่างนะครับ ย่างกับเตา ย่างกับถ่านนะครับ ปลาอินทรีใหญ่มากนะครับ โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ครับดูไซส์
ขนาดเสื้อยาวกว่าแขนเราอีก
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะมีข้าวหมากมีขนมด้วย
อืม เป็นชุมชนชาวประมงนะครับ ชุมชนชาวประมงนะครับ ที่ได้มาสัมผัสในวันนี้
นี่ของอะไรไม่รู้
ครับเดินลัดเลาะกันมาข้างในตอนนี้ก็ ร้านข้าวก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะหา
ขนม
พักยกกินข้าวกันนิดนึง
ถุงเท่าไหร่คะ
ฮะอะไรนะ
ถุงละสามห้าสามถุงร้อยค่ะ
เอาถุงหนึ่งเดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวหนูมาซื้อใหม่
เขาเก็บงาเหรอ
ค่ะ
ครับ คุณ
นี่หอยดองเหรอคะ
คุณยายหน่อย
ค่ะ
หอยดอง ครับ
ตรงนี้ก็สวยนะวิวตรงนี้
ครับ มาดู วิวกันนิดนึงนะ หิวยังครับครูคุณเอี้ยง
หิวแล้วก๋วยเตี๋ยวคุณยายก็น่าอร่อยเดี๋ยวไปกินที่ร้านข้าวเนาะ
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
อันนี้คืออะไร
โอ้มีเดินแล้วล็อกไปด้วยน่าจะร้านอาหารร้านกาแฟนี่แหละ
ร้านกาแฟแน่เลย
อ๋อมีหลายร้านนะเนี่ยครับ
นี่ไงนี่ไง พักเลย
ครับ
มาพักที่นี่ได้เนาะโอ้
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือสตาร์ฟปลาไว้เหรอหรือว่า
น่าจะใช่
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่จังไง โอ้โห
สวยเนาะ
ไอ้ผมว่าเป็นไฮไลท์ในวันนี้นะปลาแบบสตาร์ฟไว้ตัวใหญ่มากครับ แล้วก็ที่สำคัญผมผมไม่คิดว่าม้าน้ำจะตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
เนาะใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวยืนให้ดูนะคะ
ปกติเราเห็น ใช่ผมอยู่ใกล้ๆหน่อยม้าน้ำตัวใหญ่มาก
นี่ปลา
คือ ดูสารคดีตั้งแต่เด็กสมัยเด็กๆอะคือตัวมันจะเล็กๆเหมือนปลาซิวเนาะแต่ไม่คิดว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้ครับโอ้โหนี่ผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วเนี่ย
ถ้าเจอตัวจริงนะ นี่
โอ้โห
ตัวใหญ่อ่ะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นละ
น่าจะของจริงนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะนี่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 
เขาสตาร์ฟเก็บไว้ครับ นี่คือไฮไลท์ของผมเลยในวันนี้นะผมชอบครับ โอ้โหสตาร์ฟเก็บไว้เลย นี่ใหญ่จริงๆว้าว
สวยเนาะ
ครับสวยครับ โอ้ตรงนี้คือปลาโฉมงามนะครับ นี่ได้ความรู้เลย น่าจะสุดทางแล้วนะครับ
สุดแล้วค่ะ
ครับ
เก็บรูปตรงนี้นิดนึงสวยเนาะ อยากไปภาพแบบนั้นไหม
มีเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เดินสะพาน ชมวิวทะเล อันไกลโพ้น ก็ประภาคารอยู่ข้างหน้าโน่นนะครับ เดินมาพอสมควรนะครับ โอ้ มีตกปลาด้วย ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ประภาคารบ้านบางเบ้า ชุมชนชาวประมงครับ ผมยังบอกว่าขอแวะซอยนี้นิดนึงนะครับ ดูว่ามีอะไรเอ่ย ก็มีให้เดินเที่ยวหลายซอยนะครับ
เป็นร้านอาหาร
ส่วนใหญ่จะเป็นสะพานไม้อยู่บน
สวยเนาะ พี่
ผิวน้ำ
งามก็
ครับ
นั่นสวยเนาะ
อ๋อสวย ครับ
ไป พอดีว่าช่วงนี้ทางร้านไม่ได้ทำอาหารทะเลเมนูต่างๆจะมีเบอร์เกอร์มีไก่ย่างส้มตำอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสิ้นปีเขาบอกว่าน่าจะปกติละ
อืม
ร้านข้างหน้านิดนึงแต่วิวสวยมาก
ครับวิวสวยนะครับ
ร้านสวยมาก
มากันได้นะครับชิลเฮาส์นะ อ่ะผมยังบอกว่าอยากจะลองมาที่เรือนไทยซีฟู้ดนะ มาดูอาหารกันนิดนึง นะครับ
ค่ะมีอาหารเยอะมากเลยราคาสองร้อยถึงสี่ห้าร้อย
ครับ
แล้วแต่ว่าชอบกินอะไรเนาะอยู่ที่เล็งหน่อย
ป่ะ
เยอะ มีกั้งสดๆเลย
โอ้กั้ง
หอยนางรมด้วยค่ะใช่
สดไม่สดก็ดูเอานะครับ
หอยนางรมตัวใหญ่
หอยนางรม ไป เลือกที่นั่งกันก่อน
นั่งตรงไหนดี ย้อนแสงแน่นอน ตรงนี้ไหม เงียบเหงามาก วันนี้เรามากินเรือนไทยซีฟู้ด
ว้าว ต้มยำทะเลมาแล้ว
สีเข้มข้นมาก
ครับ
เดินนะคะค่ะ
ครับไปครับ
โอ้
ข้าวผัด
อิ่มเลยมื้อนี้
size medium นะครับ ข้าวผัดกลางใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวผัดกุ้งทะเล แล้วก็มี
ต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ
ต้มยำ น้ำข้นทะเลนะครับ ครับ มาทะเลก็ต้องมากินของทะเลนะครับ ปิดท้ายด้วย ห่อหมกทะเลนะครับ
ห่อหมก
ใส่ลูกมะพร้าวมาแบบนี้เลยน่ากินมากครับ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนกุ้งเน้นๆค่ะปลาหมึก
อืม ครับ
แซ่บเดี๋ยวตักข้าวให้ก่อนนะ
ครับ โอ้โห สามเมนูในวันนี้นะครับ
กินมดกันนี่ข้าวอ่ะ
เยอะเลยเนาะ กับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ
จานกลาง
วันนี้เป็นวันธรรมดา คนก็เลยจะบางตานิดนึงนะครับ
เงียบมากแต่เราชอบนะพี่เบียร์เนาะ
ครับ
เราชอบเงียบๆค่ะ
พอดีเราชอบมาเที่ยวช่วงตอนวันธรรมดานะ ถ้าวันหยุดคนก็จะน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
ค่ะ กินด้วยกันเจ้าชิมอะไรก่อนดีต้มยำ
ครับ อ่ะ ชิมต้มยำ ต้มยำทะเลนะครับ
อืมมีหมึก
กองทัพต้องเดินที่ท้อง
มีกุ้ง
ครับ
กินหมึกดีกว่า
อืม
โอ้สีจะแซ่บ
แซ่บคักนะ
แซ่บแน่นอน
กิน
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
เข้มข้นมาก
ครับ
เปรี้ยว
อ่ะ ชิมห่อหมกหน่อย
ข้อเสียของการมาสองคนคือว่าสั่งเมนู แล้วแค่สามอย่างเนาะไม่งั้นกินไม่หมดนะคะ
ครับ ถ้ากิน ถ้าสั่งมากกว่านี้กินไม่หมดครับ
หมด
<laughs> เราก็เลยเน้นประมาณสัก สองถึงสาม อย่างเนาะ
แต่ถ้ามากับเพื่อนๆนี่
จัดเต็ม ทริปทะเลเราก็ยังไม่หมดนะครับ ยังลุยกันต่อเรื่อยๆนะครับ ได้เห็น วิถี
อืม
ได้เห็นวิถีชุมชนแปลกๆนะครับ ห่อหมกทะเลต่อเนื่องเลย
ห่อหมกทะเล อืมอร่อย
ครับ
น้ำขนาดเจ้า กินให้เบื่อไปเลยเนาะอาหารทะเล
ครับ
กินข้าวด้วยกันเจ้า
ครับ กับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับ
กินข้าวด้วยกัน มันน้ำซุป เขาใส่ทะเลเยอะเนาะ
ครับ
เน้นๆหมึกเน้นๆกุ้งเน้นๆ
จิ้มห่อหมกกับ หมึกกุ้งเน้นๆ โอ้โห เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ
หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับนี่ก็อิ่มอร่อยกันในยามกลางวันนี้นะครับ
ริมเล
กินข้าวต้องกินหวานไปร้านกาแฟกันต่อดีกว่านะครับ
ค่ะไป ใหญ่มาก
น้องยันมาที่ บางเบ้าดีไลท์ แวะกินกาแฟของหวานก่อนนะครับ
ข้างหลังใหญ่มาก
ไส้ครีมน่ากินมากเลยนะ เนี่ย
จะเอาไหนเปลี่ยนเหรอ
พอซองครีมน่ากินนะ
เอาครีมนี่มาเปลี่ยนมาค่ะ
<laughs>
ชิมชิมชิม แต่พอดีวิวข้างนอกเต็มนะ
ชาเขียวกับกาแฟ
อร่อยมาก
ได้ครับ
ชาเขียวอร่อย อืม เข้มข้นมาก อืม
ยังไม่เลย
ละมุนลิ้นอร่อยมากเลยค่ะ
ครับ